บางครั้งใจของเรานะมีทั้งขาวและดำอย่าให้ฝ่ายดำมันมากกว่าฝ่ายขาวจะเดินทางผิดถ้าใจเราเป็นสีขาวอาจจะคิดถูกพูดถูกทำถูกใจจะคิดดีกับทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ก็เมตตา สิ่งที่เข้ามาทดสอบก็คือเครื่องวัดใจของเรา ใจเราดีได้แค่ไหน สอบตกไม่เป็นไร ตั้งใจแก้ไขใหม่สักวันหนึ่งก็คงสอบได้การให้อภัยการมีน้ำใจอันงดงาม มันดีกว่าการมีใจอันคับแคบ ใจที่แล้งน้ำใจ เหมือนบัวแล้งน้ำบัวแล้งน้ำคือบัวไม่มีวันโต ใจที่แล้งน้ำใจก็ตายตายจากความดี จงมีน้ำใจเสมอ ไม่ว่าโลกใบนี้จะเป็นยังไงไม่ว่าใครจะเป็นยังไงเครื่องล่อของจิตมากมายเป็นกับดักให้เราหลงทาง กับสมนุษย์โลกนั้น